สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะติ่งมั้ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะกลับมา react เพลงของใคร
ของยูคยอม
ก็คือยุคยอมนั่นเอง ก็คือเป็นอีกเพลงหนึ่ง
Yeah
อันนี้เป็น Official Music Video ชื่อเพลงว่า
ใช่ All Your Fault
ก็คือความผิดทั้งหมดของคุณนะ
โอ้ย ก็คือคุณผิดเนาะ
แต่เอาจริงเพลงเนี้ยฉันแอบหวังว่าน้องอาจจะได้แบบเต้นและได้
เอ
แรปแบบ
อใช่แบบว่า
เท่ๆคำเท่ๆออกมาอะไรเงี้ย
จริงเพราะแบบว่าน้องเป็นสายเต้นอยู่แล้ว
ไปค่ะ เริ่มเลย
อุ้ยเริ่มเลยโอ้ยเริ่มเหรอ
อุ้ย อุ้ยหล่อมากสันจมูกยุกยอมอะ
เริ่มเลยคือเป็นนักโทษเลยเห รอ
All Your Fault
You don't know.
โอ้ยความแผลบนหน้าเอ่ย
지 금도 나만 더 바보처럼 널 생각하고 있어 매일도 I will keep on waiting for your love.
อุ้ย
I just wanna know you 거침없 었 나 요즘 이런 내가 어이 없었 나 다른 여자들은 관심 없었나
อุ้ย เท่มาก ฉันชอบอ่ะฉันชอบ ยุกยอมหน้าดี แบบ
I just wanna love you, you've been on my mind. 내 눈앞에 너를 보면 한 없이 작 아지는 걸
ไปลูกซัดเข้าไป เออมีเรื่องหนึ่ง
심장이 멎을 것만 같아 난 참을 수 없어. This is all your fault.
เออ
เริ่มเลยเหรอ
เอาโดนเขาลุมมาสิ
다 네 잘못이야. 벗어나려 해도
คนไหนโดนลุมก่อนวะ
다 시간 낭비야.
จริง อุ้ย
가끔 너랑 전혀 상관 없는 길을 걸어도 머릿속에 네가 자꾸 떠올라.
อุ้ยมาโตแล้วน้องโตแล้ว อุ้ย
This is all your fault.
ฆ่ามันค่ะ
다 네 잘못이야.
온몸이 뻐근해
เออ
아무나 때문 에
เออรอบนี้เป็นแบบ
머리가 띵해져 You think you so much 왜 이리 바쁜데 나는 못 바꾼대 Sunday Saturday hold you on my
บุรี อุ้ย
เอ้ย
Where to go, where to go,
เอาดิ ถีบแล้วยิงไปเลยจบเออ
where to go, where to go, where to go
อุ้ยคือยิงฆ่าทุกคนเอาดิ
자동처럼 끌려 너에 게
เลือดเย็นอยู่นะ
But it's right, baby, I'll be on the way.
알고 싶어 너의 맘 을
โอ้โห ยูยอมดีมากใบหน้าแบบ
이토 록 수많은 밤을 네 생 각 에 잠겨 또 다 시 난 잠들 수 없어.
ดูเล่นสีดีสีสวยมากความเล่นไฟอ่ะ
This is all your fault.
อุ้ยตำรวจเหรอ
다 네 잘못 이야.
ตำรวจไล่แล้วเหรอ
벗어나려 해도
ไม่สนด้วย
เออเหมือนเขาเหมือนเป็นบ้าไปแล้วอ่ะเข้าใจปะ
다 시간 낭 비 야.
สนด้วย ไปแล้วอะ
가끔 너랑 전혀 상관없는 길을 걸어도 머릿속에 네가 자꾸 떠올라. This is all your fault.
อุ้ยเขาชนแน่เลยอ่ะ
เกี่ยวกับผู้
ผู้หญิง
다 네
หญิง
ปะ
잘못이야.
เหมือนนางอกหักปะ
I just want you to be my
แล้วก็กิน เหล้าต่างๆอ่ะ
เนี่ยเพราะว่านางมีจี้ห้อยเนี่ย
girl.
อุ้ยผู้หญิงนอกใจจริงๆด้วย
알고 해도 돼
ว่าแล้ว feel นี้
뭐든 내가 다 할게
โอ้ย
หล่อขนาดนี้แล้วจะมานอกใจได้ อีกเหรอ
This is all your fault.
จริงอุ้ยแล้วเอาดอกไม้ไปให้เขาอ่ะ แล้วนี่คือคนบนรถปะเนี่ย
다 네 잘못이야.
เออรู้สึกเหมือนจะเป็นคนบนรถป่ะคนที่ feat ด้วยอ่ะ
นึกภาพเลยค่ะ
จริงมันเหมือนด้วยความเมาด้วยปะ
เออแล้วแบบว่าสติหลุดไปแล้วไงแบบคนอกหัก
อืม แล้วคือขับรถชนผู้หญิงเหรอ
เออ
นั่นดิ
ใช่ปะอุ้ย
อุ้ย แล้วรู้สึกผิดมากอ่ะเพราะว่าเป็นแบบ
คนที่ตัวเองรักเออแล้วยอมเลยอ่ะ
คนที่ตัวเองรักอ่ะ หู YUGYEOM ดีมาก
โอ้ย
อุ้ยน้องร้องไห้
โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
สุด
ที่สุดคือแบบถีบแล้วยิงปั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 งตายหมด
คือแบบคือเหมือนแบบ feel ไปหาไปเซอร์ไพรส์แฟนใช่ปะ
อืมจะไปเซอร์ไพรส์แฟน
แล้วก็แบบ คือชื่อเพลงอ่ะแบบความผิดทั้งหมดมันคือคุณอ่ะ
เออของคุณอ่ะก็คือผู้หญิง
เออมันอาจจะเป็นการที่แบบจริงๆเรื่อง MV เนี่ยคือทุกคนเหมือนผิดกันหมดอ่ะมันเหมือนทุกคนใช้อารมณ์ของตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ย
เออ จริง
แบบ feel ที่แบบ กินเหล้าเมาต่างๆแล้วก็แบบ
อืม
เดินชนกันมีเรื่องก็เป็นปกติอะเนาะแบบขาดสติอะไรเงี้ย
แล้วก็มีเรื่องเธอ อืม
พอดันมีเรื่องปุ๊บโดนเขาลุม
เออแล้วก็คือแบบเหมือนสติแบบโมโหเลย
โมโหไง สติหลุดยิงแม่งตายหาให้หมดขาจบ
ก็คือเอาปืนออกมาก็คือไปหาเลย
เออแล้ว feel ที่แบบเออหนีตำรวจแต่สุดท้ายแบบมาชนคนที่ตัวเองรักอ่ะ
เออ
ก็เลยยอมอ่ะยอมแบบมอบตัว
ก็เลยแบบยอมเลยอ่ะ คือแบบเหมือนมันหลุดไปแล้วก็ทีนี้ก็คือ
เหมือนตั้งสติได้ตอนที่ผู้หญิงตายอ่ะ
เออ
อวยยศลูกเลยหนึ่ง
เออ อวยยศมาก
แล้วแบบ YUGYEOM เสียงคือเสียงอ่ะ
เสียเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วอ่ะเออ
ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่า YUGYEOM เป็นคนที่เสียงดีมากคือเนื้อเสียงน้องอาจจะเป็น
จริง
feel แบบแหบเสน่ห์อะเออเวลาร้องเวลาอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบแบบคือถ้าเพลงขึ้นมาปุ๊บก็คือรู้เลยว่าเป็น YUGYEOM อ่ะ
ใช
อย่างตอนที่อยู่ GOT7 อย่างเงี้ยทุกคนจะมีเอกลักษณ์เสียงของตัวเองเว้ย
่ ใช่คือแบบรู้เลยว่าใครร้องอ่ะ
คือเวลาแบบเออคนนึงร้องมาปุ๊บก็คือรู้เลยว่าอะ
อ่ะคนนี้อ่ะ
คนนี้ใช่อะคนนี้ JB นะคนนี้ YUGYEOM นะอะไรเงี้ยคือรู้เลยว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยแบบเสียงทุกคนคือมีเอกลักษณ์มากแล้วแบบคือน้องก็เป็นคนที่แบบแรปได้ร้องได้เต้นได้เนี่ย perfect
จริง เออ อืม จริง เออ จริง
เป็นมักเน่ที่ perfect มากฉัน I love
แต่เพลงนี้ยังเสียดายที่แบบว่าไม่เห็นน้องเต้นเลย
อืมส่วนเพลงเซตนี้จะไม่ค่อยเห็นน้องเต้นเท่าไหร่จริงๆก็อยากแอบอยากเห็นน้องเต้นแบบ
เออ ปังปังคือไปอ่ะไปไปไป
ไปไหนไม่มีห้ามค่ะไม่ห้ามกันเลยงง
<laughs> เราไปไหน
ก็คืออยากเห็นน้องเต้นแบบใน stage ที่แบบ
จริง
ปังๆบ้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแบบลายเต้นอยู่ยอมดีมาก
อืม YUGYEOM คือเป็นคนที่ลายเต้นสวยมากลายเต้นเป๊ะมาก
จริง
แล้วลายเต้นแบบบางเพลงอ่ะเต้นช้าแต่แบบ มันลงล็อกอะเออมันลงล็อกแบบในความที่แบบ
คือเออลงล็อก
ดีอะ
มันดีอ่ะ
จริงก็คืออย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องกันเนาะเพลงเพิ่งปล่อยมาวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่วันนี้
วันนี้เรียกวันนี้เลยจ้ะ
ก็คือปัง
วันนี้ก็คือเท่าไหร่อะ 480,000
400,000 โอ้ยอีกแป๊บเดียวก็จะล้านเชื่อว่ายังไงก็ต้องล้าน
จริงเพลงที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ที่เป็นเพลงแบบก่อนหน้านี้ก็คือ2 ล้านกว่าแล้ว
เออ แบบแค่ผ่านไป6 วัน
จริง
2 ล้านกว่าคือปังไม่ไหวมักเน่แล้วแบบศิลปินเดี่ยวคือปังมาก
เพลงโซโล่เป็นเพลงแบบ เลิศก็คืออย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบรอคอยผลงานของ GOT7 ด้วยใช่
ใช่รอติดตามทุกคนเลย
รอติดตามของทุกๆคนเลยนั่นแหละค่ะก็อย่าลืมไปฟังไปดูกันนะคะไปดูความหล่อของน้องกันแล้วก็ไป
ใช่ค่ะ
ปลดล็อก skin หัวทองคำกันเพราะว่าน้องเสียงดีมาก
ใช่ค่ะ ที่สุด
ใช่แล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ช่วง
จะติ่งมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะคะและที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย